พ่อตกกระตกไปที่ อีแม่ข้างไว้ และก็คุณพ่ออามานะครับ โดยเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่บ่ทันได้มาเด้ เพราะว่าเวทีมันอังนะ เวทีมันอัง
พูดล่ะ
อ่ะ
สวัสดี
พ่อ เดี๋ยวสิพ่อบอกไม่ พ่ออย่าบอกโดนเด้อ พ่อเว้าบ่โดน บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเด้ ผมก็มีงานต่ออยู่ โลตัส ขอโทษตามแล้วตามอีกอยู่ในนี้ เชิญคุณพ่อ คุณพ่อจิรพงษ์นี้นะครับ เป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ เชิญเลยครับ
ครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านยางมานะครับ
พูดอะไร
ชาวบ้านยางมานะครับ ญาติ ลูกๆ หลานๆ ครับ ใกล้เรือนเคียงเนาะครับ ผมก็แนะนำพ่อเฒ่าเนาะ
จับมือแล้ว
แล้วบอกพ่อเฒ่าอ่ะ
ครับ พ่อเฒ่า
ก็ดีใจนำลูกนำหลาน
ทำเวลาตอนเนี้ย
ที่มีมื้อนี้เนาะ
มันบ่แม่นมีฮ้านเฮาเด้
ไอ้งานมงคลสมรส
ก็ได้
น้องลูกทิวากับน้องหยังก็ อภิเษก ผมครับ ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มีเท่านี้แหละครับ
บ่มีอะไร
แล้วตื่นเต้นครับ แล้วได้ลูกเขยใหม่ อ่ะ เดี๋ยว บ่เป็นหยัง พ่อ ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวก็มีของชำรุด โอเวอร์แมนของชำร่วยให้พ่อนะครับ รับเลย รับเลย บ่เป็นหยัง เอาไว้ก็บ่เป็นหยังครับ แล้วก็พ่อก็ลงไปพักผ่อนเด้อ พูดต่อไปนะ